สวัสดีครับวันนี้ต๋องพากินพาเที่ยวนะครับมาเที่ยวงาน วัดสุทัศน์นะครับ วัดนะครับวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับเสาชิงช้านะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ เสาชิงช้านะครับ นะฮะตรงนี้ก็เป็นลานคนเมืองนะครับก็มีจัดงานนะครับ นะครับฝั่งนี้คือวัดสุทัศน์นะครับอ่าเดี๋ยวเราเข้าไปดูครับว่ามี อะไรน่าสนใจครับ นี่นะครับตอนนี้อยู่ที่วัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันครับว่าในวัดมีอะไรน่าสนใจน่าเที่ยวบ้างครับ ตอนนี้คือทางเข้านะครับคนเยอะมากนะครับคนเยอะมากนะครับวันนี้นะครับ วันนี้คนเยอะมากนะครับ
มีโขนค่ะ
ตอนนี้เข้ามาในวัดแล้วนะครับ เข้ามาในวัดสุทัศน์แล้วนะครับผม นี่คือบรรยากาศนะครับนี่คือบรรยากาศนะครับ ของวัดสุทัศน์เทพวรารามนะครับคนผู้คนเยอะมากนะครับวันนี้นะครับ เดี๋ยวจะดูกันยาวๆเลยนะครับ นี่เป็นทัศนคติเอ่อนะฮะเป็นประวัตินะครับของรัชกาลที่แปดนะครับ นะครับ นี่นะครับเสด็จสู่ สวรรคาลัยนะครับ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาอานันท์ นะฮะ มหิดลนะครับผม เป็นครบรอบนะครับ หนึ่งร้อยปีนะครับ เฉลิมพระเกียรตินะครับ เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ ครบหนึ่งร้อยปีนะครับ ยี่สิบกันยายนสองห้า หกแปดนะครับผม นี่ อนุสาวรีย์นะครับรัชกาลที่แปดนะครับ วัดสุทัศน์นะครับเป็นวัดประจำรัชกาลที่แปดนะครับผม นะครับเดี๋ยวเราจะดูเดินดูรอบๆนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจมั่งนะครับ
ว่าเริ่มเลยนะครับแสดงค่าของความประทับใจเพราะว่าเราได้มีกิจกรรมแบบนี้บ่อยๆนะครับฉะนั้นอยากจะให้เป็นส่วนหนึ่งของการร่วมกันในการเฉลิมพระเกียรตินะครับที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับของในหลวงรัชกาลที่แปดรวมถึงสองวาระด้วยกันนะครับนั่นก็คือเป็นการจัดกิจกรรมนะครับเนื่องด้วยในวันคล้ายวันสวรรคตนะครับครบหนึ่งร้อยปีของในหลวงรัชกาลที่หกนะครับนอกจากนี้นะครับยังถือว่าเป็นวันคล้ายวันประสูติครบหนึ่งร้อยปีนะครับของสมเด็จพระพระคินีเธอเจ้าฟ้าเพชรรัตนราชสุดาสิริโสภาพัณณวดีด้วยนะครับอ่าเอาละครับ
นี่ฮะตรงนี้เป็นเวทีการแสดงนะครับเดี๋ยวจะมีอีกสักครู่จะมีการแสดงโขนนะครับ